Girl, this is crazy. Let me tell you. I can't believe all of the things they say about me. Walk in the room, they throwing shade left to right. They be like, ooh, she's serving face. And I just tell them, cut me up and get down. They call us dirty 'cause we break all your rules now. And we just came to act a fool, is that alright? They be like, ooh, let them eat cake. But we eat wings and throw them bones on the ground. Am I a freak? Am I a freak? Queer. Am I a freak? Don't judge me down. I'm cutting up, don't cut me down. And yeah, I wanna be, wanna be. No, no, the booty don't lie. Oh no, the booty don't lie. No, no, the booty don't lie. Oh no, the booty don't lie. The booty don't lie. The booty don't lie. Oh no, the booty don't
แบรนด์ CD Classic and Different นะครับเป็นเสื้อผ้าสำหรับคุณสุภาพสตรีสไตล์รำรองนะครับสำหรับคุณผู้หญิงที่ชอบความเป็นธรรมชาติรักความสบายเนื้อสีสันที่ดูสดใส ส่วน Autumn Winter นี้สำหรับ CD Classic and Different นะครับเราก็จะมีเสื้อหอมกลิ่นดอกไม้ feel หอม ซึ่งเราเอาดอกไม้ของ AEC มา 3 ประเทศนะครับกลิ่นแรกจะเป็นกลิ่นของดอกลีลาวดี หรือว่าดอกจำปาลาวของประเทศลาวครับอันนี้ครับ จะให้ความรู้สึกหอมนุ่มนวลน่าทนุถนอมนะครับสำหรับดอกจำปาลาว ความหมายก็คือความจริงใจความสบายใจนะครับ ซึ่งคนเราส่วนมากเนี่ยจะคิดว่าดอกลีลาวดีเนี่ยเป็นดอกไม้ไม่มงคล แต่เดี๋ยวนี้นะครับเป็นดอกไม้ที่คนนิยมปลูกกันในบ้าน แล้วก็มีเลขถึง 6 หลักเลยครับ1ต้นราคาค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนประเทศที่ 2 ที่เราทำในคอลเลคชันปีนี้ก็คือดอก กล้วยไม้มิโจคิมนะครับหรือดอกกล้วยไม้แวนด้าซึ่งเป็นของประเทศสิงคโปร์นะครับ อันนี้จะให้กลิ่นหอมนะครับ สดชื่นรู้สึกกระฉับกระเฉงนะครับ อีกประเทศหนึ่งที่เรานำมาในคอลเลคชันนี้ก็คือดอกพุดแก้วครับ อันนี้ของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ หอมชื่นใจสบายอกสบายใจ ซึ่งเนื้อผ้าของเราเนี่ยจะเป็นนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี เพียงคุณขยี้เบาๆ คุณก็จะได้กลิ่นหอม เราเลยบอกว่าถ้าลูกค้าเราใส่เสื้อสวยแล้ว ยังทำให้คุณได้เหมือนไปสปากันอีกด้วย เราก็คิดว่าลูกค้าเราน่าจะชอบ และไม่ใช่มีแต่หอมอย่างเดียวเรายังมี feel เย็นด้วยครับ ซึ่ง feel เย็นเนี่ยเรามี แรงบันดาลใจมาจากวัดแชกงมิวนะครับในประเทศฮ่องกง ซึ่งกังหันเนี่ยจะเป็นกังหันถึงความขอความโชคลาภมี4ใบพัด ซึ่งใบพัดแรกจะหมายถึงการเดินทางขอให้เดินทางไปไหน ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัย อายุที่ยืนยาว ความร่ำรวย และใบพัดที่4หมายความว่าขอให้สำเร็จทุกประการครับสำหรับคอลเลคชัน feel เย็นครับ
And get down. Am I a freak or dancing round?
Am I a freak for getting down? I'm cutting up, don't cut me down. And yeah, I wanna be, wanna be. Even if it makes others uncomfortable, I will love who I am. Even if it makes others uncomfortable, Cut me up. I will love who I am.
Dawn. Shake to the break of dawn. Don't mean this ain't so tough. I can't take it no more, baby. Me and Tuxedo Crew been rolling 8 by door. Crazy in the black and white. We got the drum so tight, baby. Here comes your freedom song.
ก็อย่างของ Jousse นะครับในปีนี้เราครบรอบถึง 22 ปีด้วยกันนะครับซึ่ง Jousse เนี่ยจะเป็นลักษณะของแบรนด์นะครับสำหรับผู้หญิงนะครับที่มีบุคลิกที่เป็นผู้หญิงหวานนะครับเป็นผู้หญิงทำงานมั่นใจในตัวเอง แล้วก็เป็นผู้หญิงที่บุคลิกดีแล้วก็ friendly นะครับซึ่งในซีซั่นนี้นะครับ 22 ปีของเราเราทำคอลเลคชันขึ้นมาเป็นตัวพิเศษเลยคือ 2 item ด้วยกันนะคือ item แรกเป็นลักษณะของ item ที่ชื่อว่า monogram นะครับ monogram คือการที่เรานำโลโก้ของ Jousse นะครับมาสร้างให้เกิดเป็นลาย signature ขึ้นมาที่ run ในซีซั่นนี้ถึง 5 แบบด้วยกัน ซึ่งสามารถลูกค้าสามารถที่จะซื้อเก็บนะครับเป็นคอลเลกชันได้นะครับทั้งปีนี้เลย แล้วก็อีกคอลเลกชันหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นคอลเลกชันที่ชื่อว่า Annabelle นะครับซึ่งเรานำเทรนด์ลักษณะของการที่เราใช้ลายวาดนะครับมาลงบนเสื้อผ้าเนี่ยซึ่ง character ของการ์ตูนตัวนี้นะครับซึ่งดีไซเนอร์เป็นคนวาดเองเนี่ยเราได้นำสร้างสรรค์นะครับเป็นลักษณะของเสื้อลงบนเสื้อที่ชื่อว่า Crop Tee เป็นคอลเลกชันนะครับถึง 20 กว่าลายให้ทุกๆคนนะครับได้ซื้อเก็บเป็นคอลเลกชันได้ แล้วก็อีกซีซั่นใหม่ของเรานะครับนำเป็นลักษณะของลายพิมพ์ทั้งตัวเลย ที่จะวาดเป็นลักษณะของ Annabelle in Paradise คือเหมือนเป็น Annabelle ที่แบบไปท่องสวงสวรรค์ด้วยกันนะครับซึ่งเป็นลายน่ารักน่ารักให้ทุกคนสามารถซื้อเก็บเป็นคอลเลกชันได้ครับในซีซั่นนี้
วันนี้บริษัทบูติกนิวซิตี้จำกัดมหาชนนะคะ ก็ได้ มีโอกาสที่มาจัดงานอีเวนต์เล็กๆ ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่นะคะ ซึ่งเราได้จัด 2 แบรนด์นะคะ วันนี้ก็จะมีC&D แล้วก็ Jousse นะคะ ซึ่งอีเวนต์ของเราก็จะมีเรื่องของมินิแฟชั่นโชว์เป็นคอลเลกชัน New Collection ของแบรนด์ทั้ง 2 แบรนด์นี้นะคะ แล้วก็เราก็ ร่วมเชิญสมาชิกของเราที่มีอยู่ที่เซ็นทรัลหาดใหญ่เนี่ยมาร่วมในงานนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เราก็ขอมอบโปรโมชั่นพิเศษด้วย เนื่องจากวันที่เรามาจัดเราจะมีโปรโมชั่น มากมายเลย อย่างเช่นช่วงนี้เห็นเป็นช่วงเทศกาลกินเจใช่ไหมคะ เราก็จะมอบโปรโมชั่นพิเศษสำหรับชุดกินเจสีขาวนะคะ ลดพิเศษเลย 30% นะคะ ส่วนคอลเลกชันหลักๆของเราเป็น New Collection ที่เรามาแนะนำในวันนี้เนี่ย เราก็มอบความเป็นพิเศษสำหรับ หาดใหญ่เลยนะคะ ซื้อ 2 ชิ้นลด 30 ใน New Collection นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ ลูกค้านะคะที่อยู่ที่หาดใหญ่หรือจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมช้อปปิ้งอย่างสนุกสนานนะคะในช่วงนี้นะคะร้านของเราก็จะอยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่นะคะชั้น2นะคะ ขอเชิญนะคะ